เฮ้ย น่ารักอ่ะ
น่ารักไง ดูดีป่ะเหมือนผู้หญิงนะ
ใช่ไหม
ยางแน่น
ได้อยู่
เออเนี่ยเอาดูดีเลย
สวัสดีครับ
โอเคค่ะ
สวัสดีคุณผู้ชมทุกคนครับ
กราบเจ้า
โอเคครับวันนี้เรามีแขกรับเชิญพิเศษครับตะกี้ปองแนะนำตัวหน่อยครับ
ครับสวัสดีครับปิงปองศิลศักดิ์ครับ
ขอสักเพลงได้ไหม
โอ้โหคำเป็นหมื่นคำเลือกมาทุกคำทำไมยังสงสัยจนถึงทุกวันนี้ทำไมต้องเลือกมาเยอะขนาดนั้น ขอโทษพี่จูนคนเขียนเนื้อเพลงนี้ด้วยครับล้อเล่นนะครับ
วันนี้เราจะให้น้องคริสของเราเนี่ยใส่ชุดนักศึกษาผู้หญิงกัน
ครับผม
เดี๋ยวหนูบอกว่าชุดนักศึกษาผู้หญิงเนี่ยใครใส่ก็ได้ไม่จำเป็นต้องเป็นผู้หญิง
ครับผม
LGBTQ อยากจะใส่ก็ใส่ได้
หรือจะเป็นผู้ชายสเตรทที่รู้สึกว่าอยากใส่
ก็ใส่ได้ใช่
ไม่ผิดกฎอะไร
ไม่ผิด
พี่ไม่เคยใส่หมายถึงว่าไม่เคยใส่ชุดนักศึกษาเลยสมัยพี่ได้อยู่ป่ะ
ตอนสมัยผมน่าจะยังไม่ได้นะ
ยังต้องเป็นแบบชายใส่
ใช่ใช่
ผู้หญิงใส่ชุดผู้หญิงเลยไหมคะก็ถามก่อนว่ารู้จักชุดนักศึกษาผู้หญิงแนวไหนบ้าง
ดูมาเยอะนี่
เอ้าเป็นคุณครู
พูดผิดก็บอกว่าเห็นมาเยอะ
เห็นมาเยอะอย่าใช้ว่าดู
เด้อ
เยอะเพราะเราก็สอนหนังสือโอเค
ก็กระโปรงนี้จะรู้จักหน่อยแต่แบบมีทรงเอแล้วก็พีทใช่ชอบสาวพีท
ชอบสาวพีทชอบสาวพีท
ก็มียาวมีสั้นมีรัดรูปรัดรูปแบบอย่างเงี้ยแล้วก็มีสามเหลี่ยมตรงนี้ รูป
ตอนสมัยผมเรียนได้ไหมน้องปีหนึ่งเขาต้องแบบว่ากระโปรงจีบรองเท้าขาว แต่พอพ้นปี2ขึ้นมาก็จะเริ่มแบบเริ่มสั้นใช่ไหม
โอเคพี่ปองเลือกเลยค่ะจะ mix and match อะไรก็ได้เสื้อนี่แบบเราน่าจะใส่ได้ทุกตัว
คนอย่างเราไซส์ S จะรอดไหมวะ
พี่เติ๊ดบอกว่าห้ามใส่ทับนะชิบหายแล้วอะไรวะ
ชุดนักศึกษาสาวมี3แบบเหรอ
สองทรงสามไซส์
พี่ปองคณะอะไรครับ
ครุศิลป์ครับผม
เขาใส่กันยังไงครับ
ครุศาสตร์เอกศิลปะก็จะมีคนที่เขาใส่ XX อยู่ไม่กี่คนแหละเพราะว่าคณะผมมันชีวิตมันสกปรกเลอะเทอะมันก็จะไม่ค่อยมีโอกาสได้แบบแต่งตัวดีกันเท่าไหร่
อันนี้ส่ง
อันนี้
แบบหลวมสไตล์แบบห้าว
เซอร์ใช่
เด็กเรียนศิลปะ จะไม่เข้ากับกระโปรงขาสั้น
ได้หมดเลย
มันแล้วแต่นะมันจับมิกได้หมด
คิ้วว่าอะไรคือทรงคิ้ว
อันนี้ละกันเมื่อกี้เหมือนเห็นว่าเติ๊ดใส่ตัวใหญ่ใช่ไหมเราไม่อยากทับลายกัน
ได้
ตอนนี้มีความฮิปฮอปอยู่ในตัวอยู่เหมือนกัน
มันจับใส่ได้หมดเลย
กระโปรงที่จะไปให้สุดเลย
IM 5XL นี่แหละ
ได้เสื้อแล้วก็ดูกระโปรง
ทรงอะไรครับ
พลีทค่ะพลีทสั้นค่ะ
ที่มันเป็น
สั้น
โอ้แม่เจ้า จะรอดไหมวะเนี่ย
อุ้ยรอดนะผมว่ารอด
เขินเลยอ่ะ
แล้วแมทกับรองเท้าผ้าใบอย่างเงี้ยเนาะเสื้อคลุมนิดนึง
โอ้มีทรงเอแบบยาวด้วยนี่
ทรงเอแบบยาวก็มีแล้วก็ผ่าหน้าผ่าหลังผ่าหลัง
ไม่ค่อยลึกนะผ่าไม่ค่อยลึกที่ไม่อิน ถ้าหมายถึงเรา
อ๋อถ้าเราใส่เราอยากผ่าลึก
ถ้าคนอื่นใส่ก็แล้วแต่เขาอยากใส่ใส่
เลข28 32 XL นี่ไง28ไม่ต้อง
แต่มันมีหมดเลยมีแบบยาว28ก็มี
ใครมันจะไปใส่อย่างนี้ได้แล้วโอ้โห
พี่เติ๊ดเลย
มาพี่เอานี้เลยดีไหม
ได้
ได้ไหมตรงนี้แบบทรงเอ
ได้แล้ว
ได้
ทรงผมนี่คือทรงเอนะพี่
เหรอ
รัดตูดด้วยของผมอ่ะ
เอาก็ได้วะถ้าเติ๊ดจะทางนั้นเราก็ลองดูวะ จะรอดไหมวะ
อันนี้ผ่าอะไรนี่ผ่าหน้า
โอ้โหนี่เลยเหรอ ลองดู
นี่อยู่นะ
ลองดู
พี่เติ๊ดต้องใส่กระดุมด้วย
เสื้อยังไม่มีกระดุม
กระดุม
กระดุมคืออะไร
กระดุม
กระดุมเห็นไหมว่าเสื้อมันไม่มีกระดุม
อ๋อเพิ่งรู้นะเนี่ยว่าเขาไม่ได้ติดอยู่แล้วหรอกเหรอ
ใช่ผู้หญิงก็คือต้องล็อกกระดุมออกแล้วก็ติดเข้าไปเอง
ตายแล้วเพิ่งรู้ว่ายุ่งยากอย่างนี้
ผู้หญิงนี่ขั้นเทพมากไม่รู้มาเรียนทันได้ไงวะ
แล้ว for what อะ for what
I don't know
ยูนิฟอร์มอ่ะ
ทำไมผู้ชายไม่ให้ใส่
ใช่งงเหมือนกันกระดุม
รู้คอมเมนต์บอกด้วยนะครับ
แล้วทำไมผู้หญิงต้องเปลี่ยน
เขาถึงไม่ต้องใส่กระดุมแต่ผู้หญิงต้องใส่เพราะว่าซักเสร็จเราต้องมา
ต้องถอดมันทำให้หนูอ่ะไม่
ไม่ซักหรอ
เพราะหนูขี้เกียจถอดเราใส่เป็นเปล่า
ใส่เป็น
ใช่ อันนี้เรียกว่าใส่เป็นของจริงมันจะมีฝั่งซ้ายอะค่ะที่เป็นรูเล็กๆอะพี่ลองเอากระดุมใส่เข้าไปแล้วก็เอาห่วงเล็กๆเนี่ยร้อยโอ้ห่วงร่วงห่วงร่วง เสร็จแล้วก็เอาห่วง มาใส่เหมือนกับพวงกุญแจ
โอ้ยแล้วชุดนักศึกษานี่กว่าจะเสร็จแล้วก็กว่าจะเรื่องแต่งหน้าอีกอะไรอีก
ถ้าเป็นพวกเราก็แต่งหน้าอย่างเดียว อ๋อชุดนักศึกษาเป็นอย่างนี้หมด
แต่ทีนี้ว่าพอ
สังเกตเลยว่ะ
เราสังเกตแต่กระโปรง
เราดูแต่ว่าฟิตไม่ฟิตหรือเปล่าเนี่ย
พี่ไม่ได้สังเกตอะไรเลย แต่ว่าเอ๊ะวันนี้เราจะสอนยังไง
แล้วทำไมเขาไม่ทำกระดุมแบบติดง่ายอย่างนั้นเลยของผู้หญิงอะเนาะ
กระดุมแบบธรรมดาทำไมผู้หญิงต้องใส่กระดุมเหล็กแล้วผู้ชาย
ใช่ใช่สงสารผู้หญิง
โอ้ย
อันนี้ไปสายแล้ว
อาจารย์ครับผมขอโทษ
นี่ใช้เวลาไป10 นาทีแล้วนะครับ
ใช่ถูกได้หรือเปล่ายังไม่รู้เลย
แต่เขาต้องใส่ไว้ก่อน
ใส่เนี่ยเพราะอีกฝั่งหนึ่งต้องเป็นรูที่ใหญ่กว่านะ
ใช่ฝั่งรูที่ใหญ่กว่าครับ
แล้วก็คือพอเวลาเราจะใส่ก็คือ
เราก็เปลี่ยนได้เลยนะพี่
โอเคก็ตรงนี้แหละใช่ไหม
เอากระโปรงเข้าไปเปลี่ยนเลยนะคะหลังฉากหลังฉาก
โอเคเบอร์18
แล้ว
ไปเปลี่ยนสอบยาวฉันไม่เคยใส่สอบยาวเลยอะ
ใส่กางเกงซับในมาหรือเปล่าคะ
ไม่ใส่ครับ
ก็อาจจะ
ระวังหน่อย
ระวังนิดนึง
ให้เธอรู้
ตายแล้วตายแล้วถ้าทางจะพลาดเรื่องการเลือกเสื้อเว้ย
โอ้ยเชี่ยแม่งโคตรฟิตเลย
ปล่อยให้
เข่าโผล่
โอ้โหโคตรใหญ่เลยใช่เหรอวะ
มันเป็น oversize ไง
แต่เขาใส่แบบนี้ใช่ไหม
ใช่ ถ้าใส่ตัวนี้กับทรงเอสั้นก็จะเท่กับเซ็กซี่ไปในคราวเดียว
เอ๊ะเท่กับเซ็กซี่ในคราวเดียวนี่มันที่เติ๊ดนี่หว่า
เฮ้ยสวยว่ะสวยสวยสวยอ่ะ
เฮ้ย
สวยอ่ะ
เรียบร้อย
เฮ้ย
อุ้ย มาละเอ้ยพอดีเลยโอ้ย
เฮ้ย
อุ้ยอุ้ยอุ้ย อุ้ยพี่ตาสภาพนี้นึกถึงแบบว่าออกมาจากห้องแฟนอะ
น้องแฟนจะเป็นอย่างนี้เหรอ
เฮ้ยเด็กเสื้อตัวนี้โอป้าว่ะ
เฮ้ยมันน่ารักนะเอ้ยเราไม่เคยใส่ทรงนี้เลยมันก็ออกมาดูดีอยู่นะ
ดูผ่าหน้า
ใช่ผ่าหน้าต้องอย่างนี้นะเอาออกมาให้โชว์กล้องหน่อยดี เออต้องใส่เข้าไปข้างในนะ
เฮ้ยมันเห็นนี่นะมันปูดอ่ะ
น้องเป็นเสื้อ ไม่
มันโป๊ป่ะ
บอกว่าเป็นเสื้อได้ไหม
อ๋อแต่ว่าถ้ายัดเสื้อไปข้างในมันอาจจะ
เออเสื้ออาจจะ
ลอง
เออนั่นแหละ
นี่มัน
จัดก่อน
โอ้ยเอ้ยน่ารัก
ได้อยู่นะ
เออเปรี้ยวนิดนึงไปทาง
เฮ้ยไม่ อย่า
เอ้ยไม่สั้นมากเลยนะ
สบายไหมคะ
ไม่สั้นมากนะ
หง
แต่ว่าเสื้อมันเล็กไป
แต่ข้างบนเนี่ยคืออย่าได้แบบว่าเฮ้ย what's up man ปิดเลยอ่ะ
เสื้อคลุมได้ไหม
ตึง
เอ้ยเท่ขึ้นนะ
เฮ้ยเฮ้ยเออคู่ออกมาแล้วเฮ้ย
ดูเซอร์ขึ้น
เด็ก
มีหมวกด้วย
เด็กสิงกังงี้
เออใช่
โอเค ตอนนี้ไมค์ได้แล้วนะครับ ขอโทษคุณผู้ชมทุกคนที่เสียงไม่ชัดตอนแรกนะครับ
อ่ะเข็มขัดจะเอาสีเข้มสีอ่อนว่ามาชอบสีไหนมากกว่ากัน
สีอ่อนละกัน
อ่ะ
ทรงนี้ต้อง
ต้องเข้ม
เอ้ยต้อง
ต้องอ่อน
ต้องอ่อน
พี่ไปให้สุดอยู่แล้ว
เออ
เรื่องอันนั้นด้วย
เดี๋ยวพร้อมหน่อยว่าจะ
เอาอันนี้ใส่หัวเข็มขัดด้วยเด้อ
อ๋อโอเคเข้าใจละ
พอจะเป็นศิลปากรเยอะหน่อย
แน่นแน่น
บอกเลยว่าแน่นแน่นไม่ใช่พ็อปนะพุง
โอ้โห มันไม่ใช่ชุดธรรมดานะเนี่ย
มีอันนึงต้นอันนึงปลาย
มันอยู่ในอยู่นอกไอ้นี่
อ่ะแล้วเราก็คาด
คาด
ไม่มี
เอาไม่มีหูนี่
ใช่
ไม่รู้ก่อนเนี่ย
อ๋อ พี่จำได้ละนักศึกษาบางทีก็แบบจับห้อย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 
เฮ้ยแต่สาวๆเขาเมื่อก่อนเขาต้องแบบว่าใส่เข็มขัดแบบหลวมๆกันใช่ป่ะ ใช่ไหมเขาไม่ใส่รัดๆกันที่จำได้ห้อย
อันนี้ห้อยไปนะพี่อันนี้ห้อย ห้อยห้อยนี่คือเป็นแฟชั่นป่ะแบบต้องห้อยเลเวลนี้
ไม่แล้ว
เหมือนมัธยมตอนพี่ก็จะแบบถุงเท้าต้องย่นอย่างนี้แต่ปัจจุบันไม่รู้ยังไงอะนะ
หูอีกอันนึงอะดูอยู่ข้างหลัง
เฮ้ย กูเหม็นวะ
เราเคยใส่กระโปรงสั้นแล้วนะ
แค่คนละทรงกันเฉยๆเราต้องก้มได้สิ เออ
เ
เออ ได้
ๆเงี้ยเหรอ อ่ะ
แล้วก็มี prop ด้วยค่ะ
นิดนึงมี accessory
อะไร
จะเอี้ยวไปใส่ได้ไหมเนาะถ้าอันนี้ก็จะต้องแบบว่า ใส่ก่อนที่จะใส่เข็มขัดรวมๆนิดนึง
เอาเป็ดอีก
พี่เหมือนฉันเลยจ้ะเข็มขัดจะชกมาถึงข้างหน้าอยู่แล้ว
บางทีผอมมากเข็มขัดมันยาวเกินมันก็ต้องมีที่
อ๋ออันนี้
อ๋ออยู่ข้างหลังเลยเหรอเฮ้ยแต่มันแปลกๆเหมือนกันนะ
อันนั้นมันหนีบได้
ช้างเลยเหรอ
ต้องถอดไอ้นี่ออกมาก็แล้วแต่บางที
ก็ได้ก็ได้ ก็ชอบทำกันนะ
อ๋อไว้ใส่เพื่อไอ้นี่ใช่ไหม
ใช่
อ๋อโอเคเข้าใจละโอ้โหกลับไปเริ่มต้นนับหนึ่งใหม่
อ๋อโอเคไม่ใช่ให้มันไม่หลุดหรอกมันแฟชั่นอันเนี้ย มันไม่หลุดอยู่แล้วอันนี้จะหลุด <laughs> เท่าที่ดูเนี่ย
โอ้โหยากยากพอแน่น
ใช่ทุกอย่างยากไปหมดเพราะว่ามันแน่นโอ้
ถ้ามีซิงเกิลใหม่ใส่แบบนี้ได้ไหมครับ
ก็ถ้าต้องใส่ก็ใส่ครับผม
หันมาหน่อยหันมาหน่อย
แต่มาติดตรงนี้ ความจริงจริงมันอยู่ข้างหลังนะเพราะว่ามัน
แต่อย่างนี้
อยู่ตรงปลายเข็มขัดก็ได้ใช่ไหม
ดูแฟชั่น
ได้แหละ นี่น่ารักเลย
ดีเลย
แล้วเป็ดยังจะเอาอยู่นะเป็ดอ่ะ
แล้วนี่ใส่ไง
พอแล้วพอแล้วเอาเรื่องอันเดียว
นี่เรียบร้อย
อ๋อประมาณนี้แล้วนี่เราใส่ข้างหลัง
ตุ้งติ้งนิดนึง
นะเพื่อนมีตุ้งติ้งงี้
ใช่ใช่ใช่
โอ้ยลำบากตรงเนี้ยมันกำลังจะเป่ง
เฮ้ย ผู้หญิงเลยเรารู้ตัวไหมว่าเราผู้หญิงแล้วเราผมยาว
ใช่หันหลังไม่ใช่หันหน้ามันหนีหมดเลย
ไหนดูไหนดูผ่าข้างหน่อยสิดูที่ผ่าข้างอ๋อ
สวย
ถือไปบ่อยอย่างเงี้ยเท่
จริงกันเด็กขาปัดเลยเนี่ย
ถือแบบ ให้พี่ตั้งมาดูสิ
เดี๋ยว
ขาปัดอย่างนี้หรือเปล่า
เน่เน่เน่
ว่ารู้เปล่านี้
มันได้เหรอเนี่ย
ได้นะ
ดูตัวเองไหม
ตัวเองนะ
เดินหันหลังก่อนดีกว่า
พอยัง
พร้อมแล้ว
1 2 3เฮ้ยน่ารักอ่ะ
น่ารักเลย ดูกระจกได้เลยค่ะ
โอ้โห
2 1ไป
ดูดีป่ะของผู้หญิงนะ
ใช่ไหมถ้าแบบตรงนี้ปิดตรงนี้ผู้หญิงเลย
เนี่ย
ผู้หญิงเลยเนี่ย ผู้หญิงที่มีคนข้างๆนี้เลย
หมวย
ได้อยู่
เนี่ยเอามาดูดีเลย
เฮ้ยพี่อยากให้หนุ่มๆใส่แบบนี้ไปนะ
แต่เวลานั่งลงนั่งเรือจะก้าวลำบากหน่อย
ไม่ลำบากหรอกพี่ฝึกมาหมดแล้ว
อ๋อซ้อมมาแล้ว
อย่างแน่น
แต่กระโปรงพีทเข้าเลยนะน่ารักเลย แบบนึกถึงตัวเอง
อืม
นี้เลยน่ารัก
ได้อยู่นะเนี่ยไปวางก็ใส่ชุดนี้
ว่า
ลองวัก
พี่วักอ๋อพี่วักทำไงอ่ะแต่พี่เติ๊ดไม่แนะนำนะครับลองทำดูเฉยๆพี่เติ๊ดไม่แนะนำทำไง
เข้มๆอ่ะโหดๆอ่ะ
ทำไมเพื่อนมึงไม่มา
น้องก็จะร้องไห้
เสียงดังเลย
คุกเข่าลงไป ถ้าเพื่อนมึงไม่มาในอีก1 นาที กูจะเลิกคบมึง
ไม่แนะนำนะคะ
ไม่แนะนำนะครับ
มันมีพ็อปด้วยแบบหมวกเอยเสื้อเอยอะไรอย่างเงี้ยเหมือนแบบเวลาเราไปมหาลัยเลยอ่ะ รู้สึกยังไงบ้าง
พูดตรงๆนะรู้สึกดี
รู้สึกว่า สวยอยากไปเรียน <laughs> อยากเข้าไปในใช้ชีวิตมหาลัยอยากไปรับน้องแบบใสๆกับพี่ๆแล้วก็อยากไปนั่งวาดรูปริมต้นไม้
โอ้โหเด็กจริงจัง
โอ้ ล้างแบบเลย
อันดับแรกเลยคือเหมือนเลือกเสื้อผิดเบอร์ไปนิดหนึ่งรู้สึกแน่นแต่ว่าถ้าเกิดว่าเป็นสมัยก่อนแฟชั่นแบบใส่ตัวเล็กอ่ะผู้หญิงเขาก็ต้องมีความอดทนในการแบบแต่งตัวให้สวยเนาะคือถ้าเป็นเราเราก็แบบถ้าแน่นขนาดนี้ก็คงแบบว้ายไม่ไหวแล้วอยู่ไม่ได้ทั้งวันหรอก
เห็นหัวนมด้วย
ใช่
ไม่ถ้าเราบอกรู้สึกดีบางทีแบบถ้าเป็นเพื่อนคนจะมองว่าเฮียมึงเป็นเปล่าเป็นเปล่าแต่เรารู้สึกดีในเชิงที่แบบว่ามันแต่งตัวแล้วมันดูดีอะถ้าแค่รู้สึกดีมันก็รู้สึกว่ามันก็แต่งได้ดีกว่า
พอเราใส่เรามั่นใจมันก็รู้สึกว่า
ใช่ยูนิเซ็กมันอยู่ที่ใจ
ดีนะพี่รู้สึกว่าเท่ดีจริงๆใส่ได้เลยผู้ชาย straight ก็ใส่ได้ถ่ายแล้วเท่เลยถ้ากลับไปเรียนจะใส่แบบนี้ไหมครับ
ถ้ากลับไปเรียนเหรอครับคงเปลี่ยนไซส์เสื้อ
ใส่กระโปรงได้
กระโปรงน่าจะพอไหวแต่ก็ถ้าเกิดใช้ชีวิตจริงก็คงยาวๆแหละอันนี้เลือกแค่เพราะว่าไม่อยากทับลายไดมอนด์กับเติ๊ดแค่นั้นแหละ
แต่พอมันน่ารักเลย เหมือนหนูไปเรียนเลยอ่ะ
ขอเต้นหน่อยดิอยากเห็น
เต้นเหรอ
เต้นปีหนึ่ง ไก่ย่างถูกเผาไก่ย่าง
เต้นไงสอนหน่อยดิ
ไก่ย่างถูกเผาไก่ย่างถูกเผามันจะโดนไม้เสียบ
ไก่ ไก่หวาน
ไก่ดุด้วยไก่ย่างถูกเผาไก่ย่างถูกเผา มันจะถูกไม้เสียบ ถูกไม้เสียบ
เป็นนะเว้ยโอ้ยโอ้ยโอ้ย ไม่เรียบร้อยนักศึกษาไม่เรียบร้อย
เทพลีลา เทพลีลา